ติดแล้วนะคะ ติดแล้วนะคะติดแล้ว ติดแล้ว ติดแล้วนะติดแล้ว ติดแล้ว วินาทีลงหลุมนะ บ่เหลือค่ะ ติดแมงแงงแล้วพี่น้องเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะคะ ยังค่ะยังยังดิ้นอยู่ ยังดิ้นอยู่นะคะ มาแล้วค่ะช่างนกของเรา เอารถของลูกค้านะมา มาดันขึ้นนะ อันนี้ก็ตกบวกควย ตกบวกควยนะคะพี่น้อง เดี๋ยวเราจะพาไปดูใกล้ๆ ตกบวกนะคะตกบวกโอ้ย เออ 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 บอกติง บอติงครับบอติง บอติงนะครับ ถอยหลัง อ้า ขึ้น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  ฮะ เออบอกเออ โอ้อย่างโหด ฮะ ต่อโซ่ไหม ต่อต่อโซ่ ต่อต่อโซ่หนึ่ง ติดติดนะครับ อันนี้ก็ เป็นบวกควยนอนนะ ปกติหน้านี้ไม่เท่าไหร่นะทุกคน ไม่ค่อยบันไดนะ หาที่ยืนยาก หาที่เกาะยากนะคะเพราะว่า นาก็อมน้ำ นะ ช่างนกก็หาที่ยืนนะคะเพราะว่าถ้าไม่หาที่ยืนดีๆก็ จะมีสิทธิ์ เกม ได้นะคะ ไกลเกิน อันนี้ ไม่ได้ทำงานแต่ช่างนะ ทำงานหลายหน้ามากเลย รถติดปุ๊บใช่เลยค่ะหน้าที่ช่างนก หอดบ่ละอันหนึ่งอ่ะ อีกอันหนึ่ง เขาห่ม เดี๋ยวนะ YouTube ยูทูบเบอร์ของเรานะตากแดด เราไม่ตากนะทุกคนเรามาเข้าห่ม เรามาเข้าห่มนะ อันนี้ก็เดินหาที่ยืนนะ ถอดลอตเตอรี่บ่ มันสั่นนะได้เบิดอะไรได้ล่ะ สละลอตเตอรี่ ก่อน ใส่ไม้บ่ ใส่ไม้นะ ไม้ตรงลุงโชตินะ นู่น ถอดรองเท้า เปลี่ยนท่าแล้วนะคะทุกคนใน ดูช่างนกจะเอาขึ้นนะครับ เปลี่ยนให้น้องเขยขับรถคันหลังนะตัวเองมาขับรถคันที่ติดเนาะ ไม่มีไม้ไม้ไม่พอแน่เลย ดิ้นจนน้ำออกเอ้ยน้ำออกบ่อไหม น้ำออกบ่อ นั่นดิ นะน้ำออกบ่อเลย โอ้ยฮ้อน เอาถือ ถือถือ ไม่บ่ลงฟังนี่ วินเนี่ยเขาเรียกวินนะวินเอา วินให้รถคันนั้นเป็นตัวดึงไว้ นะตัวเองก็วิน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 ตัวขึ้นค่อยๆวินนะ นี่ ขึ้นแล้วนะคะนี่ ขึ้นแล้วนะ พ่อก็หว่านข้าวนะ เลยเลยเลย ก็ทำการเอาขึ้นแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวช่างนกก็จะลองปั่น เพราะว่าพ่อหว่านเสร็จแล้วฝั่งหนึ่งแล้วอีกฝั่งหนึ่งนะทุกคน แต่ตอนนี้เหนื่อยมากนะคะ โอเคค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe ช่องสาว